เฮ้อ ตลกแล้ว มึงตลกเลย โอ้โห ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ลาก่อนเบสสาย Surge ครับ patch ใหม่อัพมามีดันใหม่เข้านะครับมีวัว14เกียร์1415ที่อัพเข้ามาใหม่กับ patch ปรับ balance ของหลายๆอาชีพ ซึ่ง ตัวผมอะที่เล่นอาชีพ Blade เป็นหลักอะผมก็ดูแค่ Blade อะนะ ตัวอื่นผมไม่รู้แต่คือ Blade สาย Surge คือโดน หนักมาก ชื่อคลิปผมจะตั้งชื่อคลิปว่าลาก่อน Blade สาย Surge เลยก็ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วอ่ะผมแนะนำนะ รีบไปซื้อ Engrave อีกสายหนึ่งเลยเดี๋ยวราคาจะพุ่งแน่นอนไม่รู้ว่าอันนี้มันผ่านมาคืนนึงแล้วอ่ะผมไม่รู้มันจะพุ่งหรือยังเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมดูให้ remaining energy โอ้โหพุ่งเลยพุ่งไป 2,000 เพราะตอนที่ผมดูอ่ะมันพันกว่าเอง ผมแนะนำให้รีบไปซื้อ ส่วนอีกสายหนึ่ง SURG ป่ะ อ่ะ สาย Surge เอ้ยพอกันแต่ ผมบอกเลย อันนี้ patch นี้อ่ะโดน nerf อะไรบ้างถือว่าโดน nerf แบบไม่ให้เล่นกันเลยอ่ะ คือ แบบไม่อยากให้เล่นสาย Surge กันแล้วอ่ะเอางี้ดีกว่า อ่ะโดนอะไรนะ หลักๆที่มันปรับอ่ะ หลักๆที่มันปรับคือถ้าไม่ stack 20มันจะเกิดอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมจำไม่ได้แล้วอ่านตรงนี้แล้วมันลายตานิดหน่อย แล้วก็ จากตอนแรกอันเก่าอ่ะที่จะเพิ่ม damage 7.5 ต่อ1 stack ใช่ไหมจะเปลี่ยนเป็น เพิ่ม damage ไปที่ 120% เลยแต่ต้อง stack ต้องเต็ม max มั้งรู้สึก stack ต้องเต็ม max เดี๋ยว ผมลองอีกรอบดีกว่าเมื่อกี้ ลองแล้วงงเหมือนกัน เอา20 stack ไปเลย เฮ้ยมันมีหลอดใหม่ข้างๆให้ด้วยว่ะ ดูง่ายขึ้นแต่ ผมก็ดูข้างล่างอยู่ดิ อ่ะ20 stack ตุ้ม13 ล้านซึ่งก่อน patch นี้นะผมระเบิดตอน20 stack เกือบ25 ล้านประมาณ22 23 ล้านหายไป10 ล้านอันนี้คือของจริงเลยนะหายไป10 ล้านใครจะเล่นก็เล่นอันนี้ผมไม่เล่นแน่นอน อ่ะแล้วแต่ก่อนที่ patch จะเปลี่ยนนะเป็นแบบเก่านะผมอ่ะไม่เล่น20 stack มันจะเล่นแค่10 stack ซึ่งมันจะโกงกว่า ซึ่งมันจะโกงกว่า 10 stack นี่ประมาณ 10 ล้าน 12 ล้าน เหลือแค่นี้ 7 ล้าน 7 ล้านนี่คือติด crit damage เพิ่มอีก 25% เลยนะ อันนี้คือ ไม่ใช่เรื่องแล้ว ไม่ใช่เรื่องแล้ว ไม่ใช่เรื่องแล้วที่แบบที่เราจะเล่นต่อมันโดน nerf หนักไป แล้วก็ถ้า 10 stack ถ้า stack ไม่ครบมัน มีผลเสียอะไรสักอย่างเดี๋ยวอ่ะ ถ้ามันไม่20ถ้ามันไม่20จะ ถ้า13อ๋อ มันได้ตัว Dead Off คืนน้อยน้อยกว่าเดิมด้วย ซึ่งถ้าเป็น patch ก่อนนะของผมนะ เดี๋ยวรีก่อน patch ก่อนผมอ่ะ คือผมจะ กดอย่างนี้ปุ๊บ ผมจะทำประมาณ 10 stack ก็คือ 4 skill นี้ ประมาณนี้ 9 stack แล้วก็ปล่อย โอ้โห แม่งไม่คีอยู่แค่ 2 ล้าน จะอ้วก <laughs> ซึ่งปล่อยเสร็จปุ๊บ ตัวเกตตัวเนี้ย มันจะประมาณ 1 หลอดหลอดครึ่งเลยนะ แล้วก็คือผมจะกดตัว buff ก่อนให้ได้เกรดเยอะขึ้นนะ แล้วก็ท่านี้ ก็เต็มแล้ว ซึ่งเนี่ย ไม่เต็ม โอ้โห 2 skill ยังไม่เต็ม ผมบอกเลยนะว่า สำหรับใครที่เล่นสาย Surge อยู่อะ patch ใหม่มาแล้วอะเดี๋ยวเราได้เปลี่ยนของทั้งเซตอยู่แล้ว เปลี่ยนประดับ ยกเซตแต่ชุดอะชุดยังไม่ได้เปลี่ยนก็ปล่อยไว้ไอ้ชุดอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเซตของวัว ก็อันนี้ช่างมัน ซึ่งประดับเราเปลี่ยนใช่ไหมเราก็ ไม่ต้องเอา Surge แล้ว ผมแนะนำนะ ยังไง Surge ตอนนี้อ่อนกว่า 100%เลย ผมเชื่องั้น 100%เลย ซึ่งอ่อนกว่าแน่นอน แต่ผมอะ ไม่คิดว่ามันจะ nerf เร็วขนาดนี้ ซึ่ง ไอ้ patch nerf ของสาย Surge อะมันมาแล้วของ patch เกาหลี ผมเห็นแล้วแหละของ patch เกาหลีเมื่อเดือนก่อน มันเข้าเกาหลี ซึ่งมันไม่ควรเข้าเซิร์ฟ EU เร็วขนาดนี้ ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน คือแบบ nerf กันแบบไม่ให้เล่นแล้วอะ แต่ผมก็แบบเงินมันเหลือผมเลยไป ซื้อดักไว้ โชคดีที่ซื้อดักไว้ ตอนราคามันแค่ประมาณ800-900อะ ตอนนี้คือราคา 2,000 ผมว่ายังพอดึงได้ก่อนที่มันจะราคาขึ้นกว่านี้ ซึ่งสาย Remaining Energy ไม่ได้โดน nerf อะไรเลย ก็คือยังเหมือนเดิม คือมันเก่งพอๆกับสายเก่าอ่ะ มันเก่งพอๆกันเลย แต่อันเนี้ยคือ ไอสาย Surge อันใหม่เนี่ยคือ nerf แบบ อย่าเล่นเลยผมแนะนำว่าอย่าเล่นเลย เดี๋ยวผมไปลง ผมก็ยังเล่นอันนี้ไปก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปลงวัวแบบ ไปดูประดับเลย ลงวัวแล้วแบบได้พวกประดับใหม่มา ผมก็นั่นแหละ ผมก็ไป ผมไม่อยู่หรอกสายนี้ไม่ไหว ประดับใหม่จะเป็นสี relic มีคนมาขายไหมเนี่ยมีคนมาขายแล้ว ระดับ relic ระดับ relic ใหม่จะเป็น ขอดูราคาแพงๆ อ่ะ ระดับ relic ใหม่จะเป็นนี่นะ อย่างนี้ก็คือจะเป็น5กับ3 5กับ3 5กับ3คือเยอะสุด 5กับ3คือเยอะสุด ซึ่งตอนเนี้ยเราจะสามารถทำ5แถวได้แล้ว5แถวปะวะอาจจะ ได้5แถวต้องขึ้นอยู่กับหินแล้ว เราตอนเนี้ยเราทำ5แถวเต็มได้แล้ว ก็คือเล่นแบบคิดกันดีๆ คิดกันดีๆจะ combo ไง แล้วก็ ไปซื้อไอ้ตัว supercharge มาด้วยนะ สายสำหรับ Blade สายใหม่ที่ จะเป็น Remaining Energy Super Charge สำคัญ เพราะว่า skill ส่วนใหญ่จะเป็นท่าชาร์จ เราจำเป็นต้องใช้ skill ให้ชาร์จเร็วขึ้น เนี่ยแรง1.4 ล้านเมื่อกี้ยังไม่ได้ ติดเบรกหลังเนี่ยอ่ะ1.5 ล้าน แถม แถมให้อีก นี่3 ล้าน อันนี้เท่าเดิมประมาณนี้ เนี่ยคือ เอาเหอะ <laughs> ใครอยากเล่น Surge ต่อก็ถ้าใจรักก็เล่นต่อได้นะ แต่ผมแนะนำนะว่า ย้ายเถอะครับ ไปเล่น Remaining Energy เถอะ เก่งกว่าเยอะเลยตอนเนี้ย เก่งกว่าเยอะจริงๆ มัน nerf หนัก nerf น่าเกลียดมากเลย ก็หลักๆ น่าจะประมาณนี้แหละ คือ เดี๋ยว พวกรายละเอียดอย่างอื่นนะเดี๋ยวผมจะตามมาอีกทีนึง ก็สำหรับคลิปนี้พวก คนที่เล่นอาชีพ Death Blade สาย Surge ก็คงจะดิ้นกันหลายคน ซึ่งผมก็ดิ้นหนักพอตัวเหมือนกัน ก็ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ